คนที่มาเห็นคลิปนี้นะครับ วันนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะมีไพ่ทั้งหมดสองใบนะครับ นี้ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สองนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไม่อยากฟังนะครับ ในวันนี้มันอาจจะมีหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกเหนื่อยหนัก แต่ว่าสิ่งต่างๆมันจะผ่านไปด้วยดีนะ เพราะว่าต้องเลือกที่จะคิด เลือกที่จะทำ เลือกที่จะเข้าหาคน ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากนักนะครับ เลือกทำในสิ่งที่คุณชอบ เลือกทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำก็เพียงพอ อะไรที่มันวุ่นวายก็พักบ้าง จะได้เกิดความสุขมากขึ้น สำเร็จมากขึ้น แล้วก็ทำได้ดั่งใจมากขึ้น ไม่ต้องไปเอาเรื่องคนอื่นมาใส่ใจกับตัวเองเยอะจนเกินไปนะครับสำหรับคนเลือกใบที่สองนะครับ ไพ่ขึ้นความสมหวังนะครับ เลือกทำในสิ่งที่คุณชอบนะ อะไรก็ตามที่มันเป็นความสำเร็จจงไขว่คว้านะ ให้เกิดความสำเร็จมากขึ้น อะไรที่มันเกินความจำเป็น อะไรที่มันไม่ใช่ประเด็นที่คุณต้องทำในปัจจุบันนี้ หรือในวันนี้ อย่าไปทำเสียนะ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่ดี และความสำเร็จก็จะบังเกิดกับคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจให้นะครับ